วัสดีครับพี่น้องครับผมค่ำแล้ววันนี้สิพาเบิ่งบรรยากาศ จะพามาดูบรรยากาศนะครับ หน้าเวทีนะครับวันนี้งานฟรีพี่น้องใกล้บ้านอุ๋งอิ๋งเลยป๊าดสาดเต็มแล้วตัวนี้เวทีตั้งก็ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วแป๊บเดียวเหลือแต่จอพี่น้องเวทีเสร็จแล้วเหลือแต่จอแป๊บเดียวก็ตั้งแล้วนะครับอย่าปูแล้วเด้สาดเสิร์ชอืมไงง่องแล้วพี่น้องบรรยากาศหน้าเวทีนะครับ วันนี้ เขาเดินทางมาไกลพี่น้องสองร้อยห้าสิบโลมื้ออื่นก็สิอีกสองร้อยห้าสิบห้าโลเด้บ่ธรรมดาแต่ค่าน้ำมันนี่ก็พอแรงแล้วสาดเต็มแล้วพี่น้องงานฟรีสอดแจ้งคือเก่าคือเดิม ทุ่งนาครับไงเด้พี่น้องค่อนข้างไงมากๆเลยมื้อนี้ค่อนข้างไงง้องเลยแม่มาปูสาดปูเสื่อสาดเต็มแล้วหน้าร้านทีมงานข้างหลังก็เริ่มแต่งนงแต่งหน้าแล้วพี่น้องปื๊ดสาดแต่ละผืนบักใหญ่หนึ่งทำเลดีเดะทางนี้งานทำบุญแจกข้าวงานบุญแจกข้าวนะครับเพิ่นเกรดคูทะคูแทออกเลยเดะนี่มึงเพิ่นจะเกรดคันแทนาออกเมียชรบบ้านจานเพิ่นว่าอันนี้ลำโพงนะฮะรถลำโพงอ๋อรถลำโพงตั้งแล้วเรียบร้อยนี่รถไฟรถไฟรถประดับไฟขึ้นจอแล้วก็ขึ้นไฟต่อรีบไปเฮ็ดงานอยู่เทิงพู้นล่ะครับมาท่าตะเว็นน่ะพู้นงานเรือนงานพู้นบ้านงาน งานทำบุญแจกข้าวเป็นงานฟรีได้บุญหลายเติบพี่น้องงานฟรีไปเลาะเบิ่งหน้างานกันนะมีหยังขายแหน่ มาครับ หาอย่างเลาะ กว้างขวางสถานที่จุได้หลายหมื่นคน กินน้ำกินบักแตงโมแล้วก็อิ่ม <laughs> นี่ มาดูซิดูดู หน้างานมีอะไรขายบ้าง หมึกสายพร้อม Somebody somebody นี่ของขายข้างนอก มีร้านใดแน่เนาะ ของกินหลายอีหลี เอมี่ หาอย่างเลาะ ถือกิน ว้ายมีแต่แนวช่องเสีย นี่มีปิ้งไก่พร้อม ปิ้งไก่ ของก็มีอันเดิมๆนี่แหละ ได้ครับ <laughs> อิ่มแล้ว กูไก่กูไก่ แม่กินอะไรเหรอแม่
ข้าวขาหมูร้านนั้นวันนึงกินไป
ฉันอิ่มแล้วฉันกินอันอยู่ร้านแม่ ก็ก็เก่าครัวกินอิ่มเหรอ
หันหลังบ่ได้
ได้หยังกิน
ไป เข้าไปนอนจักงีบก่อนมื้อนี้บ่แบบนอนบ่หลับเลย
ฉันนอนอยู่ใต้อะฉันนอนอยู่ศาลาพักศพพุ่นล่ะ
ไปนอนอยู่วัด
อืมมึงหอยก็นอนอยู่วัดตัว
ฉันนอนอยู่ศาลาพักศพมีพัดลมแบบเลิศ
จะไปนอนวัดใด
นี่ศาลาพักศพนี่
โอ้คนละวัดเนาะ
โอ้
อยู่อั่นเมนนี่
จะไปวัดในบ้าน
โอ้ เรานอนอยู่เมน
เมนบัดนี้ตื่นมาบ่ายสี่ก็เลยอั่นตื่นมาลุ้นเลขตื่นมาบ่ายสี่ลุ้นเลขเลขออกแล้วเด้แต่ว่ามาลุ้นใหม่
ถูกอยู่บ่
ฮะ
ถึกบ่
ถืออีหยังแปดเก้ามันอยู่สามสองตัวหน้า
บ่มันอาจจะออกสามสี่แปดเก้าสี่เก้าแปดก็ได้
มันอาจจะสี่แปดเก้าแบงสัน บ่ลูกอีหลารถรถลูกอย่ามาเร็วๆหลาคำแพงเออ
เออร้านนี้เป็นตาแซ่บ
ไปไปอันนี้จักบาทนี่อันยาวเดียโอเคถามไว้เดี๋ยวมาที่นั่นนั่นสี่ไปรถไผครับรถปอจอดทางไหนครับปอมาหอดตะเวน
อยู่ข้างในบ่ โอ้
ก็เลยไปจอดไว้ข้างในครับเพราะว่าออกสุดท้ายหมู่แม่นเพราะว่าแต่เขาสิเฮ็ดอิหยังแล้วอีกบ่ฟ้าวแถวแนวงานบุญแจกข้าวติพ่อปื๊ดสมพ่อเพิ่นมีงานเนาะเพิ่นนี่ครับกว้างขวางแฮงเต้นลงไปนำลงไปงานฟรีอ่ะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปอ่ะจักบาทกันจักบาทกันถ้าเขาเจ้าว่ากินเอาให้น้ำก็เตะว่าพอสาดอืมโอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ไปละ